ได้
ก็เดี๋ยวไปที่เท้าของเขาแล้วก็ค่อยๆปีนขึ้นไปนะคะ
นะครับตอนนี้ก็ จะเป็นการไป แสดง roleplay นะครับแบบชิลๆกันบนไหนดีบนเขาเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาจะไป camping กันนะครับผม
ก็เดี๋ยวถ้าเรียบร้อยแล้วฝากคุณหมอ
ก็เลย ติดสอยห้อยตามเขามาด้วย
ไป จิ้ม GPS ให้คุณด้วยนะคะ
<laughs> เออจะพามาดูบรรยากาศไงใช่ใช่จะพามาดูบรรยากาศ ว่ามัน
มองนี้แม่นบ่วะ
สนุกสมจริงขนาดไหนนะครับใน
ค่อยว่ามองนี้ นอนเลย
Gotthemton City นะครับถ้าใครอยากเข้ามานะครับเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมจะทิ้งลิงก์
มา
Discord นะครับสำหรับ
เห็นบ่เห็นยัง
ประเทศนี้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าสนใจเรียนเชิญนะฮะ มาเป็นส่วนหนึ่งด้วยกันนะครับ
<coughs> หมอ
ดิฟคิงดิฟคิง
นะ
เช
อ่ะเห็นแล้วบ่
แม่นเห็นแล้ว
โอ้โห
เออ
โอ้โห
เฮ้ย มาเดี๋ยวจิ้ม GPS ให้ เห็นเลย พันหม
นะครับก็คือทุกคนก็จะ roleplay มากนะครับเตรียมพร้อมในการไปแคมป์นะครับ
หมอพัน
อืมพัน
ซึ่งดูผมแต่งตัวดิ ดูผมแต่งตัวดิ อะไรครับเนี่ย
เห็นบ่
ชุดหนังผ้าพันคอ <laughs> เกงยีนทาบูท ก็ได้อยู่นะ
เที่ยว
โอเคจะสั่นรถกันนะครับ ลืมรำ
<laughs> ผิดขั้น
เอา
ต้องเข้าวิทยุสื่อสารกันไหม
เอ่อ
ฮะ
หมอ
ก็ได้ค่ะเลขอะไรดีคะ
ไหวปะเนี่ย
รถมันคือการไหลลง
กลางๆแล้วกัน22แล้วกัน
22
หมอ เอ โว้ เฉย เผลอไป เผลอไปลาก
เออคุณเล็กได้ยินไหมคะ
GPS ชิบหายละ
เออเขาบอกว่าให้เข้าวอเลข22ค่ะ
อ่ะครับ
กันหลงอ๋อคุณยังไม่มีใช่ไหมคะงั้นช่วยฝากบอกคนขับของคุณด้วยค่ะ22
อ่ะผมยังไม่มีนะสิครับ
เออคน
เช็คเสียง
คุณคริส
ขับได้ยินแล้วนี่
ฝากบอกก็ได้เบรกกันฝากบอกก็ได้
22นะ เลข2 2ตัวน่ะ
หัวเราะอะไรนะคะ
เจเสียงเด้อ
อะไรกันวะฮะอะไรกัน
ก็ถือ
เฮ้ย
แต่งตัว
นะมันให้บรรยากาศเหมือนผมไอ้นี่เลย เหมือนผมตื่นเต้นนะครับนอนไม่หลับที่จะไปทัศนศึกษานะครับ เออ ผม feel อย่างนั้นเลย
งั้นไปกันเลยนะคะดิฉันกลัวจะนั่นแหละ
ครับ feel มันแบบตื่นเต้นอย่างนั้นเลย
ได้ค่ะ
เออมันสนุกดีนะ อันนี้ผมตื่นเต้นจริงๆนะเนี่ยผมไม่เคยเล่น role นี้มาก่อนเลยว่ะ
ก่อนนะคะ
นะครับ หลาย ๆ บรรยากาศนะครับ สามารถหาได้ใน Gotthemton City นี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ เรียนเชิญนะครับ <laughs> เออคุณคริสครับ เขาออกรถกันแล้วนะครับ เออหรือเขาไปเติมน้ำมัน อ๋อ
เราควรเติมไหม
ผมคิดว่าควรนะครับ
โอเค
ด้วย speed ของรถนี้ไปกลับไม่น่าพอ โอ้นั่นมันช่างยีนี่นะ ดูเหมือนทุกคนจะตื่นเต้นกับแคมป์นี้นะครับ
โอเคฉันพยายาม
เป็นไรคริส โอ้เป็นไรคริส คริส เยเคสวยจัดนะครับนะสวยจริง อยู่ใกล้โรงปั๊มน้ำมันนะใช่ไหมเนี่ยโรงปั๊มน้ำมันนะครับก็มาถึงนะครับ การ
ไปจะพูด
ตั้งแคมป์ถามจริง
โอเค ฉันแทบไม่ได้วางกระเป๋าเลยนะฉันอยากจะถือมันไว้นานเลยนะ
ชุดเดินเขาอยู่
เออคุณริก
อ่ะครับ
นี่ไปค่ะ
ยังนายจะว่าใครได้ด้วยเหรอฮะ
แค่สีเท่านั้นเอง
สีกระเป๋านี่แบบว่า โยนลงไปในหลุมก็เห็นเลย
พอดีผมมาจากงาน
โอ้
ค่ะดิฉันให้ยืมค่ะดิฉันกลัวว่าคุณจะหลงป่า
นี่ ทุกคน
ขอบคุณมากครับ
เห็นไหมในถ้ำนั่นน่ะมันมี สวยมากเลยนะในถ้ำนั่นน่ะ
อ๋อพอดีผมก็
Channel 22ใช่ไหม
ชอบถ้ำนั่นบ่
ถ้ำมองใช่ไหม
อ้าวกำลังจะเล่นเลย
ผมติดถ้ำอยู่แล้วทุกวันนี้
ติดถ้ำถ้ำมองว่าแต่เหยื่อเป็นใครเนี่ย
ครบ11คนหรือเปล่าครับเนี่ยเข้าไปครับ
เออ ไหม
ผมไม่เข้าใจครับ
เชิญเลยค่ะ
พูดภาษาอะไร
พูดภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
โว้โว้โว้ตรงนี้เหรอ
ยูพยายามหัดพูดภาษาอังกฤษอะไรโอ๊ยโอ๊ย
พร้อมไหมคริส
ฉันพร้อมแล้ว
เออ
นำเลย
เดินระวังด้วยนะ โอ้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 
โอ้ย
พื้นมันลื่นอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย ว่าแต่ฉันนายเองอะลื่นอะ
ฉันไม่ชินกับพื้นที่แบบนี้นี่นะ
เกือบแล้วนะเมื่อกี้
ว้าว เอาจริงดิคริส
แก้ผ้าตอนเนี้ย ไม่เป็นไรหรอกฉันเมาเคยแก้ผ้าเมามาแล้วหรอกไม่เป็นไรหรอก
ให้ตายดิครับ ผมต้อง
น้ำเป็นโบแมน
ผมต้องแก้ผ้าเลยนี่
ทำไมคุณว่ายน้ำไม่เป็นเหรอเบอร่า
ฉันว่ายเป็นค่ะ
ต้องเอาเรือมาช่วยพวกคุณไหมเนี่ย
ยีเขาว่าย
อ่ะไง
เนี่ยแหละ
ว้าว อุ้ยเหี้ย อย่าดำอย่างนั้นเออโอเคขึ้นมา อะไรกันครับเนี่ย
น้ำเต็มรองเท้าฉันเลยนะ
ฉลาม
ต้องเสริมความอินนะครับ
ฉลามไม่ได้
อย่า
เปิ้ลนา นาชี นาชีเนี่ยนาชี
200,000เลยนะ
แม่ได้เอารถมาหน่อย ไม่ ได้ฉันดีหรือได้
นายโอเคนะ
เออฉันโอเคตลอดนะ
ทรายมันดูดไฟอ่ะ
นายโอเคนะ
ฉันนายเลย
เสื้อหนังมันอมน้ำน่ะ
จริงๆรองเท้าฉันก็เปียกด้วยแหละเข้าเท้าหมดเลยฉันลืมถอดอ่ะ ฉันก็ถอดไปแล้วล่ะเอาไปตากเลย
นั่นสิ ตอนแรกเราคุยว่าปีนเขาไม่ใช่เหรอ
อืม
ใช่
เราไปห้ามอะไรเขาไม่ได้หรอก
คุณคิดกินไวน์ที่ผมให้ไปยัง
อ๋อยังเลยครับช่างแฟ
คุณต้องลองสักนิดหนึ่งนะแล้วคุณจะสดชื่นนะ
อ๋อนี่จะ
อ้าว
พาให้ผม
คุณวิกวะเนี่ย
เมาให้ได้เลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
นี่ทุกวันนี้ฉันจะเป็นมีขี้เมาอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาหน้า
จริงๆนะ
โอ้ฉันไม่ได้พกครอบจักรวาลมาด้วยฉันลืม
จริงๆฉันมีอยู่2แก้วเนี่ย
นายยังเก็บไว้อยู่แล้วเนี่ย
ฉันมีติดตัวตลอดพวกของอย่างเงี้ยนะ
กันบล็อกก็ยัดใส่มือสินะ
ฉันมีครอบจักรวาลอยู่แก้วนึงเนี่ยฉันแพ็คไว้อย่างดีเลยนะ
มันถูกปากนายมากเลยใช่ไหม
ถูกจริงๆครับครอบจักรวาลเนี่ย
กินทีเดียวทำงานได้ทั้งคืนครับ
นะครับส่วนนี้นะครับถ้าเราสงสัยอะไรสักอย่างนะครับเราสามารถถามได้นะครับแล้วเขาจะอธิบายเป็นแบบ roleplay ไม่ได้เขาจะแบบเขียนเป็นทับ local นะครับคือการพูดในชีวิตจริงนะครับซึ่งเป็นการอธิบายปุ่มต่างๆในเกมนะครับขอบคุณมากคริส
เราพูดถึงบอส
โอเคนะครับเป็นการอธิบายนะครับว่าเอ้ยถ้าสมมุติว่าคุณไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยคุณก็มาถามได้นะครับส่วนเขาจะตอบเป็น local แบบนี้นะครับถามในโรเลยนะครับ
เนี่ยตรงนี้เรียบกว่าเนี่ย
ซึ่งเป็นอะไรที่
ตรงไหนพี่
ดีนะครับยืดหยุ่นอย่างมากนะครับผมชอบนะระบบแบบนี้นะครับไม่ทิ้งผู้เล่นนะครับอะไรนะ
ตรงนี้แหละฉันว่ามันดีเลยนะ
Same thing
เป็นไรไหมเนี่ยไหนพี่ตรงไหนพี่
เดินลงไปข้างล่างเลยแต่ไหนไหมตรงที่สองคนนั้นยืนอะ
มีคนพูดถึงเรานะว่าไงครับ
มันก็เรียบหมดนะ
มันก็เรียบนะพี่มันจะติดพวกหญ้านี่นะ
โอ้
นู้นไม่ล่ะโดดฝั่งนู้นนะ
ฝั่งนู้นเหรอก็ได้นะ
มันจะไม่ทับหญ้านะมันจะไม่เผา
ใช่ตรงนี้มันจะทับหญ้า
โอ้ ให้ตายสิพระเจ้า เล่นกันแรงไปนะ โอ้ยเกือบตายจริงเกือบตายจริง โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้
เจ็บเข่าไปหมดแล้ว
โอ้โอ้ระวังนะ
ทุกคนวันนี้กินกระต่ายนะ
ระวังคนผลักตกหน้าผาเด้อ
อ๋อผมโดนมาแล้วครับหมอ
ใช้ได้เลย
หมอพอจะดูอาการให้ผมหน่อยได้ไหม
โอ้ได้ไหนดูหน่อยสิโอ้ พอดีไม่ได้เข้าเวรนะแต่ว่ามีชุดปฐมพยาบาลนะ
ตรงนี้ work
อาการเป็นไงเจ็บหนักหรือเจ็บน้อย
สวยเลย
ต้องพิมพ์ local เลยครับ
อ่ะเอาไปเลย
ขอบคุณมากครับหมอ
เอาไปพันเองนะฉันไม่ได้เข้าเวรนะฉันเลยทำหน้าที่ตรงนี้ไม่ได้จริงๆนะ
แค่นี้ก็เกินพอแล้วครับ
เอ้ย พันตรงนี้เลยนะ
ผากูตกผาเกือบตาย <laughs> นะครับก็ได้ฟิลนะครับเด็กฝรั่งนะแกล้งแรงๆนะครับ โอ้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 มันดีนะเนี่ยหมอราจูนะครับ ใช่ป่าวะใช่ดิ ดีเนี่ยหมออินเดียเขามี ชุดปฐมพยาบาลติดไว้ด้วยไม่งั้นผมตายแล้วเนี่ยแล้วผมตายเลยเว้ย เอาขึ้นไปดิ ปีนสวย โอ้ย เราจะอยู่กับคุณโอ๊ย เราจะอยู่กับคุณคริสนะครับ ซึ่งโลผมเนี่ย เริ่มสนิทกับคุณคริสแล้ว คนอื่นก็เฉยๆนะครับ
จุดแล้วจุดอีกฉัน
เนี่ยตรงนี้ก็ได้
พอเหอะแบรี่
ต้องเอาไฟแช็กลนบุหรี่ก่อนสูบนะมันน่าจะเปียกยับเลยล่ะ นะครับก็เล่นเป็นโลไป
ฉันแล้ว ตาข้างหนึ่งของฉันพยายามจะ มองคุณหมอน่ะ ฉันกลัวเขาจะผลักฉันน่ะ
นายสองคนมันจะเก๊กเกินไปแล้ว
โอ้โอ้ โอ้
แต่ฉันขยับมาให้เห็นแค่นี้โอเคไหม
นั่งมานั่งด้วยกันสิ
บรรยากาศนะครับก็ไม่ได้สอนเรื่องทับมีทับดูอะไรมาก
เดี๋ยวนะ
อู้หูย
โอ้โหสะดุ้งเลย
<laughs> อู้หูย
ฉันระแวงหลังนะ
ใครเปิดโอ้ยเอาเสียงมือเสียงนี้มันซ้ำแล้ว
ฉันดูหลังนายให้
เออโอเค คุณบอกเขาจะเดินกันต่อแล้วนะ
โอ้ย
เฮ้ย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 ไม่ใช่เธอเขาไม่ได้
อะไรนะคริส ไหนว่าไงนะ
inner มาเต็มว่ะ